ช่วง Trick เอกออสนะครับ เวลาที่เราไปแคมปิ้งนะครับ เราก็จะพบเจอกับแมลงวันนะครับ ที่เป็นศัตรูรังควานใจกับเมนูอาหารของเรานะครับ วันนี้เราก็เลยมีทริคแนะนำมาฝากนะครับสำหรับท่านที่จะไปแคมปิ้งนะครับ ว่าทำอย่างไรถึงจะไม่มีแมลงวันมารบกวนนะครับ ซึ่งเราก็คิดค้นวิธีมานะครับ เราก็เลยเจอวิธีหนึ่งก็คือแมลงวันก็เปรียบเสมือนกับแขกที่อยากจะมาร่วมโต๊ะกับเรา เราก็เลยต้องจัดเตรียม <laughs> นะครับโต๊ะอาหารให้เขากล้องแพนเลยฮะ นี่เป็นไง พอละฮะ <laughs> นะครับ แล้วก็มาดูบนโต๊ะอาหารของเรา มีแมลงวันไหมครับ ไม่มีนะครับ ถ้าเรารับเชิญเขาอย่างดี เขาจะไม่มารบกวนเรา ฝากไว้กับทริคเอกโอ๊ต